สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆ มาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ สถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบ จะได้รับการแจ้งผลเมื่อใด ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จากการสอบถามของสำนักข่าวอรุณอมรินทร์นะครับ สอบถามไปที่กระทรวงการคลังว่า สถานะที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ จะได้รับการแจ้งผลเมื่อใดนะครับ เพราะเป็นปัญหาที่ประชาชนอยากจะรู้มากที่สุดนะครับสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง กระทรวงการคลังได้ตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับการรับเงินเยียวยา 5,000 บาท ระยะเวลา 3 เดือน ให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 สถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบ จะได้รับการแจ้งผลเมื่อใด ทางกระทรวงการคลังนะครับ ก็ได้ตอบมาว่า กระทรวงการคลังได้เร่งกระบวนการตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนตลอดเวลา ซึ่งนับตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม 2563 มีผู้ลงทะเบียนมากกว่า 27 ล้านคน การตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนแต่ละรายจะใช้เวลามากน้อยไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับข้อมูลการประกอบอาชีพ ที่ผู้ลงทะเบียนได้ระบุไว้ รวมทั้งจะต้องนำไปตรวจสอบ กับฐานข้อมูลของหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้สามารถระบุตัวผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างแท้จริง อย่างไรก็ดี ระบบจะแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทาง SMS ไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือและอีเมล ที่ท่านลงทะเบียน โดยเร็วที่สุด หรือสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนของท่านได้ที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com จากประสบการณ์ของผมนะครับ บางคนเนี่ยที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบนี่นะครับ พอเช็คสถานะเช็คไปเช็คมานะครับ วันดีคืนดี สถานะก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คืออยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ ส่วนบางคนนะครับ สถานะแบบนี้วันดีคืนดีนะครับ ก็จะไปเปลี่ยนเป็นท่านได้สิทธิ์มาตรการเยียวยา 5,000 บาท พอขึ้นสถานะนี้แล้วท่านก็เตรียมเงินเข้าได้เลยนะครับ บางครั้งสถานะก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือให้นำส่งข้อมูลเพิ่มเติม พอท่านส่งข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปเสร็จปุ๊บ สถานะท่านก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่ม ส่วนคนที่โชคร้ายที่สุดนะครับ ก็จะได้รับสถานะนี้นะครับ ก็คือไม่ได้รับสิทธิ์ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาท่านได้สถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบแบบนี้นะครับ บางทีก็ตอบยากนะครับว่าจะต้องรออีกนานไหม เพราะยังไม่ทราบนะครับว่าสถานะของท่านจะเปลี่ยนไปเป็นสถานะแบบไหนนะครับ ทางกระทรวงการคลังก็เลยตอบไม่ได้จริงๆนะครับว่า ท่านจะต้องรอนานแค่ไหน เพราะแต่ละคนมันไปได้ทุกทางนะครับ ถ้าชอบนะครับก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ